สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องปัน อยู่กับผมนะ กับปันปันนะครับอยู่ช่อง ปันปัน Channel นะครับ นี่ผมก็ นะฮะ นี่ผมก็ อันนี้อยู่ ผมก็มาเดินที่ตลาดตลาดล่ำรวยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพ่อซื้ออะไรเดี๋ยวรอไปดูกัน
ของอะไรพี่ สิบบาท ผมมาซื้อผงฟูครับ นี่ครับผมได้ผงฟูวันนี้ได้ผงฟูกับแตงโมครับ
พ่อผมสายชิวนะครับ โอ้ แถวนี้แกร็บฟู้ดก็วิ่งนะครับ พ่อปันอยากเข้าร้านนี้อ่ะ นี่ก็
พ่อพ่อมีงานอีกเยอะปัน
โอเค โอเค
ที่ที่สอยเลยอ่ะ
เออปันอยากได้ฝักบัวรดน้ำอ่ะ
อ๋อไม่ต้อง เพราะบ้านเรามีขัน
บ้านมีขายด้วย
มีขันแล้ว
เฮ้ยพ่อนี่ไง
อะไร
ที่แม่เขาอยากได้อะ พ่อซื้อแล้วฮะ
อะไร
ไอ้ที่คลุมหัวเครื่องสำอางอะ จริงๆยี่สิบบาทยาวมากเลยนะครับ เนี่ย มาแล้วเลยตลาดเล็กนิดเดียว ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่า ตลาดก็จะวายแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปโฮมสเตล่ากันครับ ไปโฮมสเตล่า ตลาดกอร่ำรวย ตลาดวายเร็วๆครับ
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
ตอนนี้ก็มืดมากเลยนะฮะ นี่นะฮะตลาดร่ำรวยนะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณตลาดร่ำรวยเป็นทางลัดทางออกนะครับ ตอนนี้ก็ก็ขับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เวลา ลาคุณผู้ชมในวันนี้แล้วนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม ถ้าใครไม่รู้จักตลาดร่ำรวยก็ นี้ด้วยนะฮะลองไปดู อยู่แถวลาดพร้าวแปดสิบเนี่ยแหละครับ
บอกให้กด subscribe ด้วย
ใช่
ไม่พูดอ่ะ
น้ำนึงพูดอยู่ นะฮะ ตอนนี้ ถึงเวลาผมก็ต้องกลับบ้านแล้ว และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผม แล้วก็ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์รัวๆเลย